ฉันอยากจะเป็นที่รักของทุกๆคน แต่ความจริงแล้วฉันไม่ใช่คนดีอะไรเลย จุดเริ่มต้นของความสยองขวัญของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่า Pearl เธอใฝ่ฝันอยากจะเป็นดารา แต่ทว่าเธอมีภาระมากมายที่ต้องดูแล ไม่ว่าจะเป็นพ่อที่ป่วยติดเตียง หรือจะเป็นแม่ที่คอยกดขี่เธอทุกวิถีทาง เพราะเหตุนั้นเธอจึงพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้เธอได้เป็นดาราอย่างที่หวังไว้ ถึงแม้สิ่งนั้นจะเป็นการจบชีวิตของผู้ให้กำเนิดเธอก็ตามสวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทาสหนัง วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Pearl ซึ่งเป็นภาคต่อของเรื่อง X ที่ผมได้ลงสปอยไปก่อนหน้านี้นี่แหละครับ เอาละครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ
I want to be loved from as many people as possible. But truth is, I'm not really a good person.
ณ บ้านแห่งหนึ่งในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด Pearl หญิงสาวที่มีใบหน้าอันงดงาม ซึ่งเธอก็อยากให้คนอื่นๆได้เห็นใบหน้าอันงดงามของเธอด้วย แต่ทว่าความจริงมันไม่ง่ายแบบนั้นเลย เพราะเธอต้องอาศัยอยู่ในชนบทที่ห่างไกลตัวเมือง แถมยังต้องคอยช่วยงานต่างๆภายในบ้านอีกด้วย ระหว่างที่เธอกำลังซ้อมเต้นอยู่นั้น แม่ของเธอก็เปิดประตูเข้ามา พร้อมท่าทีที่ไม่พอใจลูกอย่างมากที่เอาชุดตัวเองมาใส่เล่นแบบนี้ เธอได้สั่ง Pearl ให้ไปถอดชุดออกแล้วรีบลงไปให้อาหารสัตว์เดี๋ยวนี้ ถึงแม้แม่ของเธอจะดูถูก หรือไม่เห็นด้วยกับเธอแค่ไหน เธอก็ยังมุ่งมั่นที่จะเป็นดาราอยู่เสมอครับ ไม่เคยคิดที่จะย่อท้อเลย ซึ่งขณะที่เธอกำลังฝันหวานอยู่นั้น เจ้าเป็ดก็เดินเข้ามาในคอกสัตว์ ซึ่งทำให้เธอไม่พอใจเจ้าเป็ดมากๆที่เดินมาขัดจังหวะ เธอเลยใช้ส้อมโกยฟางแทงเจ้าเป็ดจนตายไปในที่สุด ก่อนที่เธอจะโยนศพของเจ้าเป็ดนั้นให้จระเข้ที่ชื่อว่าทีด้ากิน พอถึงตอนกลางคืน เธอช่วยคุณแม่เตรียมอาหารสำหรับมื้อเย็น แม่ของ Pearl ก็ได้ตำหนิเธอที่เธอซ้อมเต้น บอกว่ามันเป็นความเห็นแก่ตัว แกมีภาระในฟาร์มอยู่ อย่าปล่อยให้ฉันทำทุกอย่างคนเดียว จากนั้นพวกเขาก็ได้กินข้าวกัน ซึ่งพ่อของ Pearl ครับ ก็เป็นอัมพาตไม่สามารถช่วยตัวเองได้เลย Pearl เลยต้องป้อนอาหารอยู่แบบนั้นเป็นประจำ เช้าวันต่อมา Pearl ได้ปั่นจักรยานเข้าไปในตัวเมือง เพื่อที่จะไปซื้อยาให้พ่อของเขา ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงสงคราม และมีไข้หวัดสเปนระบาดอยู่ด้วยครับ แม่เธอเลยกำชับว่าให้กลับบ้านทันทีที่ซื้อยาเสร็จ แต่จุดประสงค์ของ Pearl จริงๆนั้นไม่ใช่แค่ซื้อยาครับ แต่เป็นการเข้าไปดูหนัง เพื่อศึกษาการแสดงศึกษาท่าเต้นต่างๆอีกด้วยหลังจากที่หนังจบ เธอก็ได้มาอ่านโปรชัวร์ข้างๆโรงหนัง เธอก็ได้เจอกับคนฉายหนัง พวกเขาได้พูดคุยกันอย่างถูกคอมากๆ และเขาก็ได้ชวน Pearl ไปดูหนังกันอีกรอบ แต่ Pearl ก็ปฏิเสธไป เพราะว่าจะต้องกลับไปดูแลพ่อต่อ เขาเลยตัดภาพฟิล์มภาพหนึ่งมาให้ Pearl และยังได้บอกอีกว่า ถ้าเธออยากมาดูหนังอีกเมื่อไหร่ มาหาเขาได้ทุกเมื่อเลย ต่อมา Pearl ได้ปั่นจักรยานกลับบ้าน ซึ่งขณะนั้นเองภาพฟิล์มที่หนุ่มหล่อให้มานั้น ก็ดันปลิวหายไปในทุ่งข้าวโพด เธอเลยวิ่งตามภาพฟิล์มนั้นไป แต่ไร่ข้าวโพดนั้นก็สูงมากจน Pearl นั้นหลงทาง เธอเดินตามทางมาเรื่อยๆ จนมาเจอกับหุ่นไล่กาตัวหนึ่ง เธอเลยเอามันลงแล้วขอมันเต้นรำด้วย ซึ่งเธออินกับมันมากๆครับ จนทำให้เธอนั้นจูบกับหุ่นไล่กาตัวนั้นเลยทีเดียว แต่พอเธอลืมตาขึ้นมานั้น เธอก็ได้เห็นหุ่นไล่กาเป็นคนฉายหนังซะอย่างนั้น เธอเลยตะโกนบอกไปว่าฉันแต่งงานแล้วนะเว้ย แต่ถึงอย่างนั้นครับ Pearl ก็ได้ขึ้นคร่อมหุ่นตัวนั้น แล้วปู้ยี่ปู้ยำมันอยู่ดี พอกลับบ้านมา เธอก็ดันหยิบหมวกของหุ่นไล่กามาด้วย แม่เธอเลยบอกว่าอย่าเอาหมวกนั้นเข้าบ้าน เพราะมันอาจจะติดเชื้อโรคก็ได้ จากนั้น Pearl ก็ได้ไปอาบน้ำให้พ่อของเธอ และเธอก็เกิดความสงสัยขึ้นมาว่า พ่อของเธอยังมีชีวิตอยู่จริงๆใช่ไหม เธอได้หยิกนิ้วของพ่อของเธอ แต่ดูเหมือนว่าพ่อของเธอจะไม่รู้สึกอะไร เธอเลยลองบีบคอแกดูว่าพ่อของเธอนั้นหายใจอยู่หรือเปล่า และพ่อของเธอก็ทำเสียงเหมือนขาดอากาศหายใจ นั่นก็ทำให้เธอรู้ว่าพ่อเธอยังไม่ตายพวกเขาได้กินอาหารเย็นกัน แม่ของ Pearl ก็ถามว่าเงินทอนอยู่ที่ไหน Pearl ก็โกหกแม่ไปว่าเอาไปซื้อลูกอมหมดแล้ว แม่ของเธอเลยลงโทษเธอด้วยการอดอาหาร เพราะแม่ของเธอคิดว่าการเอาเงินไปซื้อลูกอมกินคนเดียวแบบนั้น มันเป็นการเห็นแก่ตัว เมื่อไม่ได้กินข้าว Pearl ก็เลยจะไปนอน แต่ทว่าแม่ของเธอก็ไม่ยอมให้ไปนอน แถมยังบ่น Pearl อีกยกใหญ่ด้วย Pearl เธอเกลียดที่นี่มากๆ ถึงขนาดขอให้พระเจ้าช่วยให้เธอออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดอีกด้วยเช้าวันต่อมาครอบครัวของมิตซี่เพื่อนของเธอได้มาหา Pearl ที่บ้าน เอาอาหารมาฝากและถามสารทุกข์สุขดิบกัน แต่จุดประสงค์ของมิตซี่จริงๆนั้น คือการมาบอก Pearl ว่าเสาร์นี้จะมีการออดิชั่นนักเต้นของ X Factor อยู่ ซึ่งถ้าใครผ่านออดิชั่นในรอบนี้ก็จะได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตกันทั้งปีเลย ซึ่งทั้งคู่ต่างก็มีความฝันที่จะเป็นนักเต้นกันครับ ก็เลยตื่นเต้นกันมาก และยังต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะถ้าแม่ของพวกเขารู้คงไม่ยอมให้พวกเธอไปแน่ๆเพื่อที่จะให้โชว์ออกมา perfect เนี่ย Pearl จำเป็นต้องไปดูหนังเรื่องนั้นอีกรอบ เธอเลยแอบเข้าไปขโมยชุดของแม่มาใส่ แล้วหนีออกจากบ้านไปตอนกลางคืน เธอไปหาคนฉายหนังสุดหล่อ เพื่อให้เขาเปิดหนังให้ดูอีกรอบ Pearl ก็ได้เล่าว่าทำไมถึงมารบกวนเขาในตอนดึกดื่นขนาดนี้ ก็เพราะว่าอยากออดิชั่นให้ผ่านแต่เธอไม่มั่นใจตัวเอง กลัวจะทำออกมาไม่ดี เพราะเธอไม่เคยเต้นให้ใครดูมาก่อนเลย เขาก็ได้ให้กำลังใจกับ Pearl ครับว่าเธอทำได้แน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาขวางทางเธอเด็ดขาด Pearl อยากดูหนังเรื่องเดิมครับ เพื่อที่จะจดจำท่าเต้นให้แม่น แต่ทว่าคนฉายหนังเขาจะเปิดหนังให้ดู แต่เป็นหนังที่ไม่เคยเปิดให้ใครดูมาก่อนซึ่งหนังที่เขาเปิดให้ Pearl ดูนั้นมันเป็นหนังโป๊ครับ เธออึ้งไปสักพักแล้วถามว่าแบบนี้มันไม่ผิดกฎหมายเหรอ เขาก็บอกไปว่าหนังแนวนี้แหละจะปฏิวัติวงการหนังเลยล่ะ หลังจากนั้นเธอก็ได้กลับมาที่บ้าน แล้วแอบเห็นว่า แม่ของเธอกำลังนอนร้องไห้อยู่ เธอก็คงคิดว่าเพราะพ่อของเธอแม่เลยทุกข์ทรมานขนาดนี้ เช้าวันต่อมาเธอเลยพาพ่อของเธอไปที่บึงหลังบ้าน และบอกกับพ่อว่าเธอไม่ต้องการที่จะใช้ชีวิตอยู่แบบนี้อีกต่อไปแล้ว มันคงจะดีกว่าถ้าเธอจะไปโดยไม่รู้สึกผิดกับพ่อเลย ก่อนที่เธอจะเรียกเจ้าทีด้าลูกสาวสุดที่น่ารักของเธอนั้น เพื่อที่จะให้มันกินพ่อตัวเองซะเลย แม้พ่อเขาจะเป็นอัมพาตครับ แต่สายตาของพ่อนั้นหวาดกลัวมากๆที่เห็นเจ้าทีด้ากำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เจ้าทีด้าจวนจะถึงอยู่แล้วครับ แต่แม่ของ Pearl ก็มาซะก่อน แล้วบอกให้รีบพาพ่อเข้าไปในบ้านเดี๋ยวนี้ Pearl ได้ถามแม่ของเธอว่าทำไมแม่ถึงเกลียดหนูขนาดนี้ แม่ก็บอกว่าแม่แค่อยากให้แกได้สิ่งที่ดีที่สุดก็แค่นั้น Pearl ก็ถามกลับว่าแล้วเมื่อไหร่หนูจะได้สิ่งที่หนูต้องการล่ะ แม่ก็บอกว่าวันหนึ่งแกจะเข้าใจเองว่าสิ่งที่แกต้องการนั้นมันไม่สำคัญอะไรเลย เมื่อถึงตอนกลางคืนฝนก็ตกหนักมาก และระหว่างที่กินข้าวกันอยู่นั้น แม่เขาก็หยิบโปสเตอร์หนังที่เธอแอบไปดูมา แล้วบอกว่าอย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ว่าแกไปทำอะไรมา และบอกให้เธอไปกักตัวในกระท่อมคนงานเพราะกลัวว่าเพอจะติดไข้หวัดสเปนมาแพร่ในบ้านก็ได้ ตอนนี้บรรยากาศเดือดสุดๆเลยครับ เธอได้บอกกับแม่ว่าพรุ่งนี้จะมีงานออดิชั่นนักเต้นอยู่ในเมือง ไม่ว่ายังไงหนูก็จะไปออดิชั่นให้ได้ แต่แม่เธอก็ไม่ยอมให้ไปครับ เธอก็บอกว่าหนูเป็นวัยรุ่นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะแม่ ถ้าหนูไม่ไปตอนนี้ก็อาจจะไม่มีโอกาสอีกเลยก็ได้ และเธอก็ยังได้บอกอีกว่าถ้าหนูออดิชั่นไม่ผ่าน หนูจะตั้งใจทำงานในฟาร์ม และหนูจะไม่พูดเรื่องนี้อีกเลย แต่อย่างน้อยอ่ะก็ขอให้หนูได้พยายามหน่อยเถอะ แม่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าหนูทำอะไรได้บ้าง แม่ของเธอก็สวนกลับไปว่ารู้สิทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ ไอตอนที่แกคิดว่าสิ่งที่แกทำนั้นเนี่ยมันไม่มีใครเห็น ฉันเห็นหมดนั่นแหละ นั่นก็หมายความว่าตอนที่ Pearl ฆ่าเจ้าเป็ดน้อย หรือตอนที่จะฆ่าพ่อของตัวเองนั้น แม่เขารับรู้ทุกอย่างเลยครับ และยังได้บอกกับ Pearl ว่าเมื่อทุกคนรู้ว่าแกเป็นคนแบบไหน ทุกคนก็จะกลัวแก เหมือนที่ฉันกลัวแกอยู่ตอนนี้ไง ไม่ช้าก็เร็ว แกคงไม่ฆ่าแค่สัตว์ตัวเล็กๆแน่ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ยอมให้แกออกไปจากฟาร์มนี้เด็ดขาด แต่ Pearl ก็ยังยืนกรานที่จะไปออดิชั่นให้ได้ แม่ของเธอก็เดือดจัดเลยครับตอนนี้ เธอได้หยิบมีดขึ้นมา แล้วชี้หน้าไปที่ Pearl แล้วบอกว่าเอาไปสิ แกอยากจะฆ่าพ่อของแกนักไม่ใช่เหรอ หรือแกจะให้ฉันฆ่าแทนล่ะ เราจะได้หมดภาระแล้วจะได้ไปทำตามความฝันบ้าๆของแก Pearl ก็เลยบอกแม่เธอไปว่าหนูก็แค่ไม่อยากใช้ชีวิตเหมือนแม่ก็แค่นั้นเอง เมื่อแม่เธอได้ยินแบบนั้น ก็ได้เดินเข้ามาหาเธอแล้วตบหน้า Pearl ไปที Pearl ที่ทนการดูถูกด่าทอมานับครั้งไม่ถ้วนนั้น สติของเธอก็หลุดเหมือนกันครับ เธอได้ตบหน้าของแม่ไปที ทั้งสองคนได้ทะเลาะกันอย่างหนักหน่วง ต่างคนต่างตะโกนใส่กัน และเธอก็ได้บอกกับแม่ว่าหนูจะเป็นดาราให้ได้ ทั้งโลกจะต้องรู้จักชื่อหนู ก่อนที่เธอจะผลักแม่ของเธอนั้นไปที่เตาไฟ ทำให้กระโปรงของแม่นั้นเริ่มติดไฟครับจนทำให้ไฟเริ่มลุกไหม้ลามไปทั้งตัวแม่ของเธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อเธอเห็นแบบนั้นเธอก็ตกใจเลยรีบเอาน้ำต้มเดือดๆมาราดใส่แม่ของเธอเพื่อที่จะดับไฟสภาพของแม่ตอนนี้บอกได้เลยว่าสาหัสปางตายมากๆเธอเลยตัดสินใจจะเอาร่างของแม่เนี่ยไปซ่อนในชั้นใต้ดินครับเมื่อพ่อเห็น Pearl ทำกับแม่แบบนั้นก็มองเธอด้วยสายตาที่หวาดกลัวมากๆหลังจากนั้นเธอเลยวิ่งออกจากบ้านท่ามกลางสายฝนเพื่อที่จะไปหาคนฉายหนังสุดหล่อแล้วไปมีอะไรกับเขาซึ่งในคืนนั้นเองเธอได้ฝันว่าตอนนี้เธอได้เป็นนักเต้นที่มีคนชื่นชอบมากมายแล้วทุกคนต่างตบมือให้ Pearl กันหมดเลยทั้งฮาวเวิร์ดพ่อแม่ของ Pearl ก็ต่างตบมือยินดีกับเธอทั้งนั้นแต่ทว่าใบหน้าของแม่นั้นกลับมีบาดแผลเวอะหวะอยู่เมื่อเธอเห็นแบบนั้นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วนึกขึ้นได้ว่าเธอต้องซ้อมเต้นคนฉายหนังเลยอาสาไปส่งเธอที่บ้านเมื่อมาถึงที่บ้านแล้ว Pearl ก็บอกให้คนฉายหนังรอข้างนอกก่อนเพื่อที่เธอจะได้จัดการความเละเทะที่เกิดขึ้นในคืนก่อนเธอได้พาพ่อของเธอมาที่ห้องนั่งเล่นซึ่งระหว่างนั้นเองคนฉายหนังเขาก็เริ่มสังเกตเห็นอะไรแปลกๆภายในบ้านของ Pearl แล้วนั่นก็คือหมูย่างที่ครอบครัวของมิตซี่นั้นได้ให้ไว้ก่อนหน้านั้นซึ่งหมูย่างนั้นก็มีหนอนไต่ยั่วเยะเต็มไปหมดเลยและ Pearl ก็ได้เรียกคนฉายหนังเข้าบ้านมาแล้วแนะนำพ่อของเธอให้รู้จักจากนั้น Pearl ก็ได้พาเขาไปที่ห้องนอนแล้วก็จูจีกันแต่หลังจากที่เขาเห็นภาพของหมูที่สยดสยองนั้นไหนจะพ่อของ Pearl ที่เป็นอัมพาตอีกตอนนี้กระจิตกระใจของเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากด้านล่างแต่ Pearl ก็บอกว่าไม่ต้องสนใจไม่มีอะไรหรอกซึ่งเขาก็คิดว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ควรลงไปดูหน่อย Pearl ก็ได้ยื้อเขาไว้ครับแต่ก็ไม่เป็นผลเขาเลยลงมาสำรวจดูว่าเสียงที่เขาได้ยินนั้นมันคือเสียงอะไรกันแน่ก็ได้เจอกับสภาพของห้องครัวที่เละไม่เป็นท่าจากนั้น Pearl ก็ได้บอกว่ามันเป็นฝีมือของหมาฉันน่ะฉันเลยขังมันไว้ในห้องใต้ดินแล้วเธอก็รีบพาเขาไปที่คอกสัตว์ทันทีเพื่อแนะนำสัตว์ต่างๆให้เขาได้รู้จักซึ่งระหว่างที่แนะนำสัตว์เลี้ยงอยู่นั้นเขาก็ได้ถาม Pearl ว่าแล้วหมาล่ะชื่ออะไร Pearl ก็ดันลืมครับแล้วบอกไปว่าอ๋อเราไม่มีหมาหรอกพอเขาได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันทีว่า Pearl โกหกเขาอยู่และมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆเขาเลยรีบขอตัวกลับทันที Pearl ที่สังเกตเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปตั้งแต่ในบ้านแล้วก็ได้ถามไปว่าฉันทำอะไรผิดตรงไหนเหรอเขาก็บอกว่าไม่มีนี่พอดีฉันมีงานน่ะเธอก็ต้องซ้อมเต้นนี่ถูกไหม Pearl เธอรู้ว่าเขาโกหกครับก็เลยตะโกนใส่เขาใหญ่เลยถ้าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยแล้วนายทำไมถึงจะทิ้งฉันไปล่ะเขาก็เลยบอกความจริงกับ Pearl ไปว่าเธอทำให้ฉันกลัวน่ะแล้วเขาก็เดินจากไป ขณะที่เขากำลังจะขับรถออกไปนั้น Pearl ก็ได้โผล่มาต่อหน้าเขาพร้อมกับส้อมโกยฟาง แล้วบอกว่านายจะทิ้งฉันไว้ที่นี่ไม่ได้ ฉันจะไม่ยอมใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เด็ดขาด และ Pearl ก็ได้ใช้ส้อมโกยฟางแทงไปที่อกของเขาอย่างจังเลย เขาพยายามจะใช้แรงเฮือกสุดท้ายขับรถหนีออกไป แต่ก็ไม่เป็นผล Pearl ได้ลากเขาลงมาจากรถแล้วใช้ส้อมโกยฟางนั้นแทงเข้าไปที่ปากของเขาจนตายไปในที่สุด หลังจากนั้นครับ Pearl ก็ได้ลากศพของเขาเนี่ยมาซ่อนไว้ในชั้นใต้ดิน และในฉากนี้เราก็ได้เห็นอีกว่าแม่ของ Pearl เขายังไม่ตาย แต่ก็สาหัสเอาการมากๆ ต่อมา Pearl ได้อาบน้ำให้พ่อของเธอ ซึ่งพ่อของเธอก็มองดูลูกตัวเองด้วยสายตาที่หวาดกลัว ราวกับว่ากำลังมองดูปีศาจอยู่ยังไงอย่างนั้นเลย เมื่ออาบน้ำให้พ่อเสร็จแล้ว ก็จับพ่อแต่งตัวซะหล่อเลย แล้ว Pearl ก็ได้เอาชุดสีแดงของแม่เนี่ยมาใส่ ใบหน้าของพ่อเธอเต็มไปด้วยน้ำตาครับ อย่างกับรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ Pearl ได้บอกรักพ่อของเธอ และเอาปลอกหมอนฆ่าพ่อของเธอในที่สุด ตอนนี้ไม่มีใครขวางทางเธอได้แล้ว เธอได้ไปออดิชั่นที่โบสถ์แล้วก็ได้เจอกับเพื่อนของเธอมิตซี่ ซึ่งเธอก็กระวนกระวายมากๆ เลยขอแลกที่กับ Pearl ในที่สุดครับก็ถึงคิว Pearl แล้ว เธอได้เต้นต่อหน้าเหล่ากรรมการด้วยความมั่นใจที่เต็มเปี่ยม ราวกับว่าเธอซ้อมเต้นมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อจบการแสดง ซึ่งเธอคิดว่าการแสดงของเธอนั้น perfect มากๆ ยังไงยังไงเนี่ยกรรมการก็ต้องเลือกเธอแน่ๆ แต่ความจริงมันโหดร้ายมากครับ กรรมการบอกเธอว่าเธอไม่ผ่าน เขาบอกกับเธออีกว่าเรามีนักเต้นแบบเธอเยอะแล้ว ตอนนี้เราต้องการอะไรที่ต่างจากเดิมเนี่ย พูดง่ายๆก็คือเขาอยากได้นักเต้นที่เป็นสาวผมบลอนด์ครับ Pearl สติแตกโวยวายใหญ่เลย จนถูกไล่ออกมาในที่สุด Pearl เสียใจมากๆ เธอนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว มิตซี่เลยเข้ามาปลอบเธอ แล้วพาเธอกลับบ้าน เมื่อมิตซี่มาบ้าน Pearl ก็ได้เจอกับหมูย่างที่ครอบครัวของเธอนั้นเอามาให้ Pearl ในตอนแรก ซึ่งหมูย่างนั้นเน่าเปื่อย แล้วก็มีหนอนไต่ยั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลย เธอก็เริ่มคิดแล้วว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล แต่เธอก็ไม่คิดอะไร เพราะตอนนี้เธอห่วง Pearl มากกว่า มิตซี่ได้บอกกับ Pearl ว่าอย่าเศร้าไปเลย กรรมการพวกนั้นคงไม่รู้จักการเต้นที่แท้จริงหรอก Pearl ก็ได้บอกมิตซี่ไปว่าฉันรู้สึกไม่สบาย เหมือนตัวฉันมีอะไรบางอย่างผิดปกติไป มิตซี่ก็แนะนำว่าทำไมไม่ลองคุยกับฮาวเวิร์ดดูล่ะ เขารักเธอมากเลยนะ แล้วก็บอกให้ Pearl ระบายมันออกมา ให้คิดซะว่าฉันเป็นฮาวเวิร์ดก็ได้ จากนั้น Pearl ก็ได้เล่าทุกอย่างแบบทุกอย่างจริงๆครับ เธอบอกว่าเธอรักฮาวเวิร์ดมากๆ แต่บางทีก็อยากให้ฮาวเวิร์ดตายๆไปซะ และยังได้บอกอีกว่าเธอได้นอนกับคนอื่นตอนที่เขาไม่อยู่ด้วย เมื่อมิตซี่ได้ยินเรื่องพวกนั้น เธอก็เริ่มกลัว Pearl ขึ้นมานิดๆแล้วครับ แล้วก็จะขอกลับทันที แต่ Pearl ก็ยังไม่หยุดเล่า และยังเล่าต่ออีกว่าฉันเคยท้องกับฮาวเวิร์ด ฉันไม่ได้อยากเป็นแม่คนเลย ฉันเกลียดมันมากเวลามันโตในท้องฉัน แม่งก็ไม่ต่างกับยุงที่ดูดเลือดเนื้อเราเลย และฉันก็รู้สึกโล่งใจมากๆที่มันได้ตายไปสักที และที่สำคัญเธอก็ได้บอกว่าเธอได้ฆ่าพ่อแม่ของตัวเองไปแล้ว เมื่อมิตซี่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดนั้น ก็รีบขอตัวกลับทันที ซึ่งก่อนกลับ Pearl ก็ได้แสดงความยินดีกับมิตซี่เรื่องการผ่านออดิชั่น มิตซี่ก็พยายามจะโกหกนะครับว่าเธอไม่ผ่านการคัดเลือก แต่มันก็ไม่เป็นผล เพราะ Pearl รู้อยู่แล้วว่าพวกกรรมการนั่นน่ะมันต้องการสาวผมบลอนด์และ Pearl ก็ยังได้บอกมิตซี่ว่าขอให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับระหว่างเรานะ เมื่อพูดคุยกันเสร็จแล้วมิตซี่ก็เดินออกมาด้วยท่าทีที่หวาดกลัวแต่จู่ๆ Pearl ก็เดินออกมาด้วย แล้วเดินไปหยิบขวานขึ้นมา เมื่อมิตซี่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งหนี แล้วร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครได้ยินเธออยู่ดี มิตซี่เธอวิ่งสุดชีวิตเลยครับ แต่ก็วิ่งหนีไม่พ้น เธอขอร้องให้ Pearl ไว้ชีวิตเธอ และบอกว่าเธอจะให้ทุกอย่างที่ Pearl ต้องการเลย แต่ดูเหมือนว่า Pearl จะไม่ฟังครับ Pearl ก็ได้บอกมิตซี่ว่าสิ่งที่ฉันต้องการนั้นมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว ก่อนที่ Pearl จะฆ่ามิตซี่จนตายไปในที่สุด หลังจากนั้น Pearl ก็ได้เอาศพมิตซี่ไปให้เจ้าทีด้ากิน และเธอก็ได้นำร่างของพ่อแม่เธอมานั่งที่โต๊ะอาหาร และแน่นอนครับ เมนูสำหรับวันนี้คือหมูย่างที่ท็อปปิ้งด้วยหนอนนั่นเอง หลายวันต่อมาฮาวเวิร์ดกลับมาจากสงครามแล้ว เขาก็รีบกลับบ้านเพื่อไปหา Pearl ทันที แต่สิ่งที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดไว้เลยครับ โต๊ะที่เต็มไปด้วยอาหารที่เน่า ไหนจะศพของพ่อแม่ที่นั่งอยู่รอบโต๊ะอีก ระหว่างที่ฮาวเวิร์ดกำลังตกใจกับสิ่งที่เห็นนั้น Pearl ก็ได้เรียกเขาแล้วบอกว่าฉันดีใจมากๆที่คุณกลับมา ก่อนที่เธอจะฉีกยิ้มอย่างสยดสยอง และตัวหนังก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่อง Pearl รู้สึกยังไงกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับสำหรับผมเรื่องนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าไม่มีเรื่อง X Pearl จะเป็นหนังสยองขวัญที่ธรรมดามากๆ แต่พอเรารู้ว่า Pearl เนี่ยคือยายแก่ในเรื่อง X มันทำให้ทุกๆอย่างที่ Pearl ทำมันมีที่ไปที่มาครับ และก็ทำให้หนังสนุกขึ้นมากๆอีกด้วย และสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเรื่อง X ก็ลองกลับไปดูก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้อินกว่านี้แน่นอน เอาละครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ